หรือว,ว่าปีหน้าเพราะว่าคือต้องบอกว่ายุ่งมากทั้งคู่เพราะว่าตัวลี่เองเนี่ยลี่ก็กําลังจะเปิดธุรกิจใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองด้วยเหมือนกันแล้วก็จริงๆแล้วคือเราอยากเหมือนไปเที่ยวกัมนก่อนด้วยจริงๆก็คือแพลนกันว่าแบบเออก็อยากไปเที่ยวน้อยอยากจะินงเที่ยวเปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพราะว่าท้ายสุดแล้วตอนนี้ก็คือถ้าทางการก็คือเราก็จดทะเบียนแล้ว ราะฉะนั้นจริงๆก็คือเป็นสามีภรรยากันแล้วแหละแค่ตัวงานเองเพราะจริงๆหลายๆคนก็แบบว่าถามเรื่องงานเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็น่าจะถ้าไม่มีอะไรแบบน่าจะปีหน้าไม่มีอะไรเปลีออ่ยนแปลงที่ที่คุยกันล่าสุดน,นะฮะแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงอีกนะอย่างนี้ก่อนคือยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยดูจากแพลนดูจากทุกอย่างแล้วที่คุยกันล่าสุดก็น่าจะปีถัดไป ใช่เพราะว่าปีนี้ค่อนข้งยุ่งกันทั้งคู่เลยมันมันมีเริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่จริงจริงมันไม่ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ครับมันอยู่ในแผนอยู่แล้วครับเพราะว่าเราคุยกันว่าบ้านใช่ไหมครับบ้านเสร็จปุ๊บงานแล้วก็วันที่เรารู้สึกว่าเออเนี่ยเราจะจัดละก็จะจัดเพราะท้ายสุดแล้วทุกวันนี้ครับก็คือเราแต่งงานกันแล้วแค่อาจจะยังไม่ได้จัดงานเซเลบริชั่นสุด <ítulo> ทุกอย่างน่าจะเสร็จประมาณเมษายนครับที่แพลนตามแพลนนะครับหมายถึงว่าตอนนี้มันเลือะมันนิดหน่อยแต่ว่าถ้าตามแพลนที่คุยกันล่าสุดคือตอนนี้ก็ดําเนินการตามแพลนต่อเนื่องมาน่าจะเมษายนในส่วนของในส่เดืองสิ่งเรียนสูช่ชาชาิ่งสิ่งพอพอเรื่องอะไรเรื่องมันตลอดถูกโยกไปเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ยมันโอกาสที่แบบมันจะเล็กลงไปไหมเราต้องใจหรือว่าแบบหายไปเลยหรือไม่ต้องมีก็ได้ในมุมของเราเนี่เพราะเราก็แต่ม จบเรียนแล้วผมว่าคําถามนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับจะมีหรือไม่มีนะเพราะว่าท้ายสุดแล้วอะถ้าเราอยากมีเราก็มีไล้หรือเลใช่แล้วท้ายสุดแล้วครับด้วยความที่สิ่งที่มันสําคัญที่สุดสําหรับผมนะครับแล้วผมว่าสําหรับนี่เองด้วยคือการที่เราเลือกที่จะอยู่ด้วยกันแล้วแล้วก็จดที่อยู่ด้วยกันแล้วแล้วก็กําลังสร้างบ้านและอนาคตไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการจัดงานเนี่ยมันเป็นเหมือนเซเลบร a ชั่นมากกว่าที่จะเป็นการเอาสองคนมาบอกทุกคนนะว่าฉันเป็นสามีภรรยากันแล้วเพราะท้ายสุดแล้วทุกวักนนี้ทุกคนทราบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคืองานมันคือเราจัดเพื่อที่จะเซเลบร์อันนี้ให้คนหนึ่งด้วยซ้ําจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่อยากจัดอยากจัดอยากทําอยู่แล้วแต่แค่เราต้องดูตาม แผนของสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่จําเป็นจะต้องทำณตอนนี้มากกว่าผมว่าตรงนี้มันมันเป็นสิ่งที่สาคัญมากครับแอ่เออก็บ้านเสร็จสร้างครอบครัวสร้างอนาคตด้วยการอ่าวันนึงอยากมีลูกไหมอยากมีทั้งคู่อยู่แล้วครับทั้งคู่จริงๆรีดรัดเด็กมากแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือรีดติดหลานมากแบบ ติดหลานมากถ้าใครตามโซเชียลมีเดียรี่จะเห็นหลานตลอดเวลาคืออยู่กับหลานตลอดอวันไหนที่ผมแบบไม่ว่างแล้ววันไหนเขาว่างว่างไม่ตรงกันเอาละเอว่าไปไหนวาอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเองก็อยากที่จะส่งต่อให้กับอีกชีวิตหนึ่งนะ <c oughs> เราเรารู้สึกว่าเราเคยเห็นน้องเราตั้งแต่น้องตอนเด็กแล้วเราแบบโตแล้วอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า้าวนหนึ่งเรามีเราก็อยากที่จะแบบเลี้ยงดูดูแลให้เต็มที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็น่าจะเป็นตามสเต็ปนะครับเข้าไปอยู่บ้านแล้วก็ทำในสิ่งที่ต้องทำไปเที่ยวแล้วก็แคบแพลนอยากจะมีลูกด้วยกันใช่ใช่ใช,ใช่แต่ว่าปีนี้จริงๆคือโฟกัสจริงๆเพราะว่านี่เองก็คุยกับผมว่าเธอเราอยากแบบโฟกัสงานนะแล้วก็เราอยากเที่ยวด้วยเพราะว่ารู้เลยว่าถ้าวันหนึ่งมีลูกอ่ะทุกอย่างมันจะทุ่มหมดเลยครับมันหมายถึงว่า เวลาเราที่เราว่างหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะทุ่มให้ลูกเราจะทุ่มให้ลูกกันแน่นอนทั้งคู่เลยนะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเออเอออยากเที่ยวด้วยกันดีกว่าวเงินอภิเษแล้วกระเป๋าเงินราคาพีเศษกระเป๋าเงินก็เอาดีๆนะมันก็รวมมาขึ้นมาแล้วนะ <laughs> ก็เหมือนที่อยู่ในคลิปนี่เลยฮนะเงินลี่คือเงินลี่เงินผมคือเงินลี่ฮะไม่ได้คิดอะไรมากครับมันไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะทานสุดแล้วก็คือทุกอย่างทุกวันนี้ทั้งคู่นะครับไม่ใช่แค่ผม ก็ทําเพื่อสร้างนาคตทเพื่อบ้านที่เรากําลังทํากันอยู่ต้องบอกว่าบ้านก็ใช้แรงการหาเงินค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เราทํากันทุกวันนี้ก็คือเพื่อให้บ้านมันเสร็จสิ้นออกมาด้วยดีแล้วก็ตามแผนที่เราตั้งใจกันไว้แล้วก็ทุกอย่างทุกวันนี้เราก็ทําด้วยกันครับแต่ว่าก็ก็จะมีอะไรที่เรา เก็บไว้เพื่อที่เราอยากใช้กับตัวเองอตัวรี่เองก็จะมีพ,พ็อกเก็ตตรงนั้นด้วยเหมือนกันแต่ว่าท้ายสุดแล้วอะเมนหลักคือรวมข้อดีของการใช้ภรรยาเก็บอะไรเราไม่ใช้ครับแต่ส่วนตัวผมเป็นคนไม่ค่อยใช้อยู่จะเป็นเจ้าเขาไม่ให้ใช้่ไหมครับไม่ใช้ใช่เอาจริงๆนะรี่ทุกวันนี้นะยังบอกว่าเธอเธอจะซื้ออะไรให้ตัวเองเธอก็ซื้อบ้างเธอ,อเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้ออะไรให้ตัวเองอยู่แล้วผมจะแบบใช้เงินกับแบบกินข้าวหลักๆเลยเอาดีๆนะ สิ่งที่ผมใช้เยอะที่สุดนะคือดูหนังบางคนชอบดูหนังแล้วก็แบบเหมือนที่บ้านก็เลยจะจัดแบบซิสเต็มที่เอาไว้ดูหนังเลยอะไรเงนะี้ยครับก็จะไปทุ่มงาอะไรอย่างนี้มากกว่าเ,เขาก็ไม่เคยบน่นไม่บน่รบนรีไม่เคยบ่นเรื่องการใช้เงินงองมเลยเพราะว่าเขารู้ว่าผมค่อนข้างมีสติอาการใช้เงินพอสมควรแต่พี่จิรนะครับบ่นเขาไม่ได้ม่ชอบไม่ครับผมนะผมจะพูดกับลีเสมอว่าเธอพักน้ำแรงเธอ เธอมีสิทธิ์ในการตัดสินใจในการใช้มันในแบบไหนก็ได้ที่เธออยากใช้ถ้ามันไม่ลำบากตัวเราและครอบครัวเธอเธออยากจะชอ็อปเธออยากจะซื้อเธออยากจะทําอะไรนั่นคือเราภูมิใจและเราซัพพอร์ตเ,เพราะว่ามันคือการเติมพลังให้ตัวเองเพราะผมรู้ว่าลี่ทํางานเก่งมากแล้วก็หาเงินเก่งมากครับเพราะฉะนั้นจะไปเบรกเขาอ่ะมันไม่แฟร์มันไม่แฟร์จร<ม>ิงๆมันไม่แฟร,ร์ฟรเลยเขาจะตั้งใจโฟกัส เหนื่อยทุกอย่างนอนน้อยเพื่อที่จะหางเงินเยอะๆอะเราจะไปเบรกเขาแบบเธอเธอจะชอปทำไมเธอเก็บมันไม่แฟร์สำหรับเขาครับเพราะว่ามันเป็นน้ำพันน้ำแรงเขาครับอ๋อครับนิดหน่อยฮะไปเติมไปเพิ่มมานิดหน่อยเพื่ออันนี้อ่ะให้ตัวเองแต่ว่าอันนี้เป็นของขวัญที่น้องสาวให้ครับน้องสาวโซฟีเป็นคนช่วยดีไซน์แล้วก็แล้วก็ทําให้ครับยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จก็หนึ่งสองเดี๋ยวจะมีอีกนิดหน่อยบางคนยายากับห้ามากเรื่องต่ำ รี่เคยพูดไว้ว่าเมื่อก่อนนะที่ไม่ค่อยอยากให้ทำแต่ว่ามันไม่ใช่อะไรหรอกทุกวันนี้ก็คือมันจบกับทุกเรื่องแล้วไงครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์หรือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วผมว่ายุคนี้เจเนอเรชันนี้มันเป็นเจเนอเรชันที่ไม่ได้มองเรื่องพวกนี้แล้วสักเท่าไหร่ผมว่าหนึ่งคือเราก็เป็นนายตัวเองนะครับเราผมว่าเมื่อก่อนนะมันคือความที่ถ้าจะรับข้าราชการ หรือไปทํางานบ,นบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดูเรื่องภาพลักษณ์ใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้มันมีหลายๆอย่างที่เราเห็นนักธุรกิจหรือคนที่ประสบความสําเร็จในชีวิตมากๆเลยสักเป็นตัวก็มีเพราะฉะนั้นอนะผมว่ามันมีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างที่ทําให้มันไม่เกี่ยวนะครับแล้วก็ท้ายสุดแล้วบอดี้เราบอดี้เราความสุขของเราแล้วก็ทําให้เราอินสปายหรือมีความสุขของเรามันก็แล้วแต่บุคคล ส่วนตัวไม่ได้อยากจะแบบโอ้โหมานัา่งเถียงนะว่าสักมันดีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าอันนี้คือแขนผมจะทําอะไรกับมันก็เป็นสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยลี่ก็ให้เกียรติงน้นแล้วก็ลี่ก็ลี่ชอบด้วยซ้ำลี่บอกวาสวยทุออันนี้สวยเลยแบบดีไซน์สวยเลยอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีฮะดีใจฮะที่สิ่งที่เราชอบเขาก็ชอบด้วยเหมือนกันเลยนกครับแต่ท้ายสุดแล้วผมว่าลี่เองก็ทุกวันนี้ก็คือเราอยู่กันแบบเนี้ยแล้วเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ นานไหมครับก่อนีเขาจะแบบเปิดใจจร,จริงๆไม่หรอกครับเอ่อจริงๆแล้วรีแค่กลัวว่ามันจะเยอะเกินไปแล้วก็รีกลัวว่ามันจะไม่สวยแล้วเราจะไม่แฮปปี้กับมันในระยะยาวรีกลัวว่าพอผมทําไปแล้วมันอยู่บนบอดี้เราแล้ววันหนึ่งเราจะเบื่อมันเราจะแบบไม่ชอบมันแต่ก่อนหน้านี้ผมสัตว์ตรงแขนไปแล้วอันหนึ่งอันนี้ก็ประมาณสี่ห้าปีละก็<ด><ด>อ่านี้ไม่เป็นสิงโตรครับก็ไม่ไม่ไม่ได้เบื่อเพราะฉะนั้นก็เลยแบบ นี่ก็รู้แล้วว่าถ้าเราเลือกจริงๆอะ่ะก็ไม่เบื่อครับาได้ครับพี่ชินจ่ดวิดอนี้ครับผมนิรนรอง 6, 2, 3า